โลกลักทั้งหลายสำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายความจริงเรามาอยู่กันที่นี่เวลาผ่านไปสามชั่วโมงเสร็จแล้ว <c oughs> อาศัยการหาอาหารบริโภคกันบ้างนั่งคุยกันเรื่องอื่นบ้างแล้วก็มาตอนท้ายลูกๆก็กกยกภาระให้กับพอ่อ ให้พ่อคุยให้ลูกฟังความจริงเรื่องของพ่อนะลูกรักมันเป็นเรื่องของคนแก่ที่คนหนุ่มคนสาวเขาฟังกันยากอยู่สักหน่อยท่านี้พ่อก็ไม่ได้ตำหนิคนหนุ่มคนสาวเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อสมัยพ่อยังเป็นหนุ่มอยู่ก็มีความเห็นไม่ตรงกับคนแก่เหมือนกัน แต่ว่าเวลานี้ก็มีความรู้สึกว่าคนแก่นี่ท่านพูดถูกแต่ว่าแก่ก็มีแก่หลายอย่างเหมือนกันแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเต้าแก่พวกนี้ไม่ได้ความมันต้องแก่ประเภทใช้สติปัญญาพ่อเองก็เป็นคนอ่อนด้วยปัญญาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ไปด้วยปัญญาแต่ก็อาศัยสัญญาที่จำมาได้สัญญาเวลานี้มันก็ชักจะผุผุปไปเหมือนกันแล้วก็มีปัญญาอยู่บ้างผสมมาเสกกันถ้าจะเทียบกับปัญญาของบัณฑิตพ่อมีความรู้สึกว่าปัญญาของพ่อหรือว่าสัญญาของพ่อ ไม่ในหนึ่งในหลายสิบล้านในปัญญาของบัณฑิตบัณฑิตในที่นี้พระหมายถึงพระอระหันต์ที่ได้ปฏิสัมมิทายาน <c oughs> ยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียแล้วไม่มีบุคคลใดมีไม่มีบุคคลป <c oughs> ระเภทใดจะมีปัญญาเสมอเหมือนอรหันต์ปฏิสัมมิทายานต้องวองเล็บนะลูกนะ องเล็บบยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าชั่วโมงสุดท้ายนี้รู้สึกว่าจะเป็นชั่วโมงเศร้าๆสักนิดหนะึ่งนะทนนี้พ่ออะไรเพราะว่าพ่อจะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดให้ฟังแต่ก่อนที่จะนำเรื่องเก่ามาพูดให้ลูกฟังนี่ขอลูกจงนำ เอาพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จะเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งทรงไต่ก,กับพ่อมาวันที่5กุมภาพันธ์2522ที่ภูพิงพระราชนิเวศพระบรมราโชบายนี้รู้สึกว่าสละสลวยมากลูกคิดไปว่าถ้าลูกได้เป็นพระมหากษัตริย์ <c oughs> แล้วก็มีงานหนักเครียดเพื่อหวังความอยู่รอดของปวงชนชาวไทยแล้วก็ต้องการให้ทุกคนมีความสุขพระราชภารกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ก็หนักยังจะแถมวางแผนเพื่อความสุขกับประชาชนทั้งชาติ <c oughs> ถ้าได้จะดูตามหมายกำหนดการแต่ละวันแต่ละวัน ก็ยังรู้สึกว่าแต่คนอื่นนะพ่อไม่รู้นะตามความรู้สึกของพ่อพ่อคิดว่าสมองพ่อโผแนะ่เวลานี้รู้แล้วมาตอนเด็กๆอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินกับเขาเหมือนกันเห็นเขาเป็นนายทหารผู้ใหญ่ก็อยากจะเป็นนายทหารใหญ่นายทหารใหญ่ประเภทนั่งโต๊ะไม่ชอบคือว่าไม่ใช่ไม่ชอบคนอื่นนะตัวเองไม่ชอบ คิดว่าถ้าได้เป็นนายทหารใหญ่เราจะนํากําลังทหารไปฝึกที่นั่นไปซ้อมที่นี่ทําอย่างนั้นวางแผนที่นี่ตอนเด็กๆอายุ4ีหปีพ่อยังจําได้พาอเกิดมาระยะนั้นจนกระทั่งถึงอายุ17ปีเรื่องการวางแผนรบนี่วางมาตลอดและก็ไม่รู้จะรบกับใครก็เลยรบกับพวกเด็กๆด,ด้วยกัน ในฐานะที่หากว่ากองทัพเขาเรียกว่าแม่ทัพแต่พ่อเป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็กหัวโจกถ้ารู้สึกว่ากลุ่มเด็กที่มีเพื่อนดีกันกรประมาณสิบคนเสร็จหายเงียบเข้าไปไม่มีเสียงเอะอะวุ่นวายผู้ใหญ่ก็เาดาได้แล้วบางว่าเจ้าโมงนั่นมันคงไปวางแผนการรบอีกแล้วดูที่มันจะรบท่าไหน วางแผนค่าศึกมีกําลังมากกว่าเรามีกําลังน้อยกว่าเราจะลวงค่าศึกด้วยวิธีไหนเราจะตีค่าศึกด้วยวิธีไหนทํายังไงจึงจะเอาชนะค่าศึกนอกใจช่างกลังแล้วก็ใช้จิตวิทยาให้ค่าศึกหลงกลเล่นมันส่งเดชไปตามภาษาเด็กสนแต่ว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นทหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกองทัพธรรม ก็ดีเหมือนกันรบกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวคืออารมณ์ของจิตเพราไปรบมาพ่อคิดว่าพ่อแพ้นะลูกนะพ่อคิดว่าพ่อไม่ชนะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสมีกําลังมากและเกินลูกที่แต่เขียนเป็นคำพังเพยไว้ว่ากิเลสพันห้าตันหาร้อยแปดนะ ความจริงเพราะว่าต่อศูนย์ใส่ห้าสิบศูนยท่อยอมแพ้กิเลสกำลังใจของพ่อนับตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีเป็นต้นมามองเห็นหน้ากิเลสมันสลอนหมดเห็นกิเลสเหมือนกับยักษ์ร้ายลูกรักโลภความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง <c oughs> มองดูแล้วมันเหมือนกับไฟเผาผลาญดูแล้วคล้ายหน้ากล่มพักันที่แยกเขี้ยวเขาใส่ใคล้ายจะกัดอาศัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสง์สวัสดิสภาคเตือนใจพ่อพ่อก็เลยยอมแพ้กิเลสทึ่แต่ตอนนั้นเป็นความรู้สึกอย่างเดียวว่ากิเลสที่เราไม่สู้ ยอมแพ้ราบคาบดีกว่าต่อสู้กับกิเลสใน,นคิดแพ้แต่เนื้อแท้จริงๆมันยังไม่ค่อยจะแพ้เมืองดีเผลอไปหน่อยชักจะเริ่มชนะกิเลสคิดว่าชนะแต่ความจริงจะเข้าไปเป็นท่ายของกิเลสเวลานี้พ่อแก่แล้วลรกรักอายุ60ปีเศษพ่อไม่สู้กิเลสแล้ว พ่อยอมกลัวกิเลสฉะนั้นพบในที่มีกิเลสสิงอยู่แม้จะมีปริมาณน้อยอย่างพรหมโลกก็ดีพ่อคิดว่าพ่อมอยากอยู่ที่นั่นสิ่งที่อยากจะไปก็คือพระนิพพานแต่หนทางพระนิพพานใกล้หรือไกลอยู่ที่ไหนจะรู้ได้ยังไงนั่นว่ากันทีหลัง อาศัยการตายครั้งที่สามของพ่อเป็นปัจจัยสร้างความสุขใจให้แก่พ่อพ่อมีความรู้สึกว่าเรายอมแพ้กิเลสดีกว่าเป็นผู้ชนะคิดจะเอาชนะกิเลสมีธียอมแพ้ก็คือหลบไม่ยอมพบหน้ากับกิเลสกิเลสนี่เราฆ่าไม่ตายแต่ว่าเราจะต้องอใจของเราหลบกิเลสไม่พ้น วิธีหลบกิเลสยังไงก็ต้องหวนเข้ามาหาพระบรมราโชบาย <c oughs> ขอพระบ,บาทสมเด็จพระเจ้าอยูห่หัวทรงตรัสเมื่อวันที่25กุมภา 12, 22, พันธ์สองพัอย้ี่บพ่อย้ำบ่อยๆนะอย่าเพิ่อํำคาญนะคนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเหาเวลายากแต่พ่อก็รู้สึกว่าพระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะ เวลานี้มีขั้นราการผู้ใหญ่ส่วนมากท่านก็หันเข้ามาเล่นโดยวิธีหาทางแพ้กิเลสที่ว่าเราถือว่าเราแพ้กิเลสแพ้เป็นพระชนะเป็นครูถ้าว่าอย่างนั้นคำว่าแพ้เป็นพระหมายความเราไม่ยอมพบหน้ากับกิเลสเลยความยุ่งว่าวุ่นวายใจมันก็ไม่มี นี่การที่เราจะยอมแพ้กีเลสได้ก็ต้องหาวิธีเบื้องตน้นวิธีเบื้องต้นของพ่อที่พ่อคิดขึ้นมาได้ก็ดีศึกษาจากครูสอนก็ดีใช้ตามตำราก็ดีรู้สึกว่ามันพอจะคลานต้มเต็มไปได้แต่ไม่แนบเนียนนัก แต่ว่าบรมราชาภิบายของพระบาทสมเด็จเจ้ายหัวนี่ทรงตรัสออกมาพ่อรู้สึกว่าแนบเนียนดีจริงๆนี่ไม่ได้ยกพระเจอยู่หวัวนะไม่ใช่ยกย่องอะไรดีก็ว่ากันดีอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ต้องว่าไม่ดีพูดกันตรงไปตรงมาแต่เรื่องที่ไม่ดีของพระองค์พ่อไม่ทราบ ดีหรือไม่ดีจะรู้ได้หรือไม่ได้ต้องอยู่ใกล้จึงจะรู้ถ้าอยู่ไกลๆจะไปนั่งตำหนิใครให้ดูมันก็ไม่ควรท่านว่าอย่างนี้ท่านทรงตรัสแนะนำกับปิยสหายของท่านหรือเรียกว่าพระสหายพระสหายหรือไาชีสหายก็มั่งก็ไม่ทราบท่านบอกว่าท่านมีเพื่อนร่วมปฏิบัติกรรมฐานอยู่ดยกันผู้หญิง ห้าพชายห้าเป็นสิบจะเป็นใครบ้างพ่อไม่รู้ทรงแนะนำวิธีที่ปฏิบัติเพื่อสมาธิจิตเราให้ทำจิตเหมือนก็อยู่ในห้องเงียบของท่านดีมากลูกรักทรงเปรียบเทียบว่าห้องเล็กๆอย่างฝรั่งเขารับแขก แอ่ประมาณห้าสิบคนมึงก็พูดอย่างนี้กูก็พูดอย่างนั้นมึงวาง,ง,างน่นกูโยนนี่มึงกิน,กน,กนเหล้ากูกินขนมล้อกันเอะอะวุ่นวายถ้าจะบังเอิญจะมีใครเข้ามาสมมติว่ามีแจกันพระองค์ทรงชี้พปที่แจกันสมมติว่ามีแจกันอยู่ใครจะมาหยิบอะไรไปมันก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะความวุ่นวายในห้องมันมีมาก แต่แต่ว่าเตาห้องนั้นสงัดอยู่เงียบเงียบไ <c> ว <oughs> ้ก็อยู่คนเดียวทุกคนไม่วุ่นวายใช้สายตามองไปรอบๆห้องเ <c oughs> สังเกตใครจะเข้าใครจะออกอย่างนี้ถ้าบาังเอิญศัตรูคู่แค้นหรือว่าขโมยจะเข้ามาหยิบของอะไรก็ทราบได้ทันที <c oughs> ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระองค์ทรงตรัสว่าก็เหมือนกับจิตของเราถ้าเราไม่รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิคำว่าสมาธินี่ลูกรักก็แปลว่าการตั้งใจเอาใจไปตั้งไว้ในรมอย่างใดอย่างหนึ่งโดยไม่สนใจอะไรอย่างอื่นภายนอกเลย <c oughs> เหมือนกับที่ลูกกำลังฟังเสียงของพ่อนี่ ้าพ่อจะเดานะลูกของพ่อทุกคนตั้งใจฟังบางคนถึงก็เอาเครื่องมาทึกเสียงมาวางไว้เกรงว่าเสียงพ่อจะหายไปนี่ก็เป็นความดีของลูกความดีอันนี้เป็นเครื่องมาทับใจพ่อพ่อไม่เหนื่อยเพ่อลูกจะมีความยากจะมีความลำบากยังไงก็ตามเพื่อความสุขของลูกทุกคน ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินพิสัยพ่อพร้อมจะทำทุกอย่างแม่ร่างกายจะย,ยกไม่ขึ้นก็จะพร้อมที่จะต่อสู้กับอันตรายของข้าอันตรายทางร่างกายอะไรถ้าไม่เกินวิสัยสิ่งนั้นพ่อจะทําเพื่อลูกทั้งนี้พ่ออะไรพราะว่าลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีสงเคราะห์ช่วยพ่อโดยเหตุนา,นานาประการ อา้าเรียพันนากันก็หลายชั่วโมงมันก็ไม่จบความดีของลกูก <c> เ <oughs> วลานี้ลูกตั้งใจฟังเสียงพ่อมีความรู้สึกว่ามีบางครั้งใจมันจะลอยไปภายนอกสักนิดหนึ่งแต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ใจมารวมอยู่ที่เสียงของพ่อลูกบางคนอาจจะแปลกใจไหม แต่ความจริงลูกทุกคนไม่แปลกใจนอกจากคนอื่นที่พ่อรู้ก็เพราะว่าเห็นกระแสจิตจิตของลูกพอเห็นใครจะขาวจะเขียวจะแดงจะด่างจะดำจงไงพอเห็นพอทราบเป็นธรรมดาเรามันยังมันยังไม่ถึงนิพาณเพียงใดเราเอาดีทุกอย่างไม่ได้ นั้นตามพระบรมราชโองายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว,ว่าสมาธิจิตเมื่อเราทําสมาธิจิตจับอารมณ์โดยเฉพาะมันก็จะรู้อาการเคลื่อนมาของข้าศึกคือข้าสึกของจิตก็คือหนึ่งราคะความรักโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นตน้นเป็นรากเงาใหญ่ <c oughs> วิวายของเขาจะมาท่าไหนเราก็รู้เราคอยระมัดระวังถ้าเขาแยกเข้าประตูเราก็โจมตีก่อนอย่างน้อยที่สุดเราจะเผลอบ้างกอนนิดหน่อยเท่านั้นเราอาจจะเพลียงพับกัข้าเพีียงพร,กพงพรำกับข้าสิบแต่เราไม่ถึงตายข้อน,นี้มีประมาณชั้นใด ใจของเราถ้าทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คำว่าสมาธิก็ได้แก่ทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นเองสต,ติประวันึกไว้ว่าเวลานี้เราจะทำอะไรเราจะคิดถึงเรื่องอะไรสัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำแล้วหรือยังถูกต้องไหมนี่ถ้าเราวางังระวังอยู่อย่างนี้ความเพลียงพร้มกับค่าศึกคีกิเลสก็ไม่มี ออต่อนนี้ไปจำไม้ในลูกนะนี่เป็นพระรมราชโชบายเอางี้กันเป็นพระราชดำรัคของลำบ,บาทสมเด็จจีหัวที่ทรงดำรัสแก่พระสหายในการเจริญพระกรรมฐา,านเห็นไหมว่าพระองค์ในงานหนักแสนหนักบางครั้งพ่อพบท่านสงสารมากโลกรนะักทรง พระพักที่เซียวสแสดงการเน็ดเหนื่อยน้ำเสียงที่สแสดงพระสุรเสียงที่ที่เปล่งออกมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ก็พร้อมที่จะทํางานทุกอย่างบางทีไปมีพระราชภารกิจกระโรงชนชาวไทยแต่เช้ากลับมาเย็นตอนกลางคืนก็มีแขกทั้งสองยามตีหนึ่งลองคิดดู แล้วพระองค์ก็ทรงต้องเซ็นหนังสือต่างๆอีกก็จะได้หลับอาจจะเป็นเวลาตีสองน้ำมองกันดูแล้วคิดว่าพระองค์ไม่น่าจะมีเวลาที่จะเอาสมองที่ไหนมาวิจัยธรรมะคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าไม่น่าจะมีเวลาเจริญพระกรรมฐานคนถ้าลงฉลาดลูกรักงานทุกอย่างปินกรรมฐานหมด ตอนนี้ไปพ่อก็อยากของดเรื่องนี้พูดไปก็ยาวมากเพราะว่าพระราชดำรัสสั้นๆตีความหมายได้คุมคลุมพระรไตรปิฎกสามปิฎกหมดเลยจะไม่น,นดดกนะท่านพูดน้อยแต่มีความหมายยาวเพราะมันได้ยกย่องไม่ได้ยกย่องแต่พระเจ้าอยู่หัวองค์เดียว เวลานี้ข้าราชการพนน้อยคนใหญ่เด็กนักเรียนก็ปฏิบัติกันมากพ่อดีใจที่คนเป็นคนดีประเทศไทยเต็มไปด้วยความเยือกเย็ยนตอนนี้มาใช้สติสัมปชัญญะเอาละใช้ปัญญาด้วยช่วยกันใช้ว่าเมื่อกี้นี้ที่เวลาที่ผ่านมาบุคคลสำคัญที่ยกขนบินพระเอกนางเอกก็คือคุณแผงกับบุครี คนสองคนนี้ดีด้วยกันสองฝ่ายยกหางไหมคําว่าดีก็ตามประวัติที่เขาเขียนไว้และจะเป็นหนังสืออันเล่งก็ช่างรู้สึกว่าคุณแผนนี่เป็นคนเก่งทํางานกับประเทศชาติมากแต่ับคลี่ก็เป็นคนดีสร้างความชื่นใจกับคุณแผนเมื่อเวลาเนหน็ดเหนื่อยกลับเข้ามา จริยาใดที่เป็นหน้าที่ของคนละสตรีที่จะปฏิบัติกับสามีโบครีทําทุกอย่างความครัวครีสมัยนั้นกับโบครีสมัยนี้ก็เหมือนกันพ่อคิดว่าถ้าบังเอิญพ่อจะเป็นขุนแผนพ่อมีโบครีคนเดียวก็ชื่นใจมากแล้วแต่ได้ว่าสมัยนั่งขุนแผนถ้าเป็นคนใจดี มีจิตเมตตาไม่ปฏิเสธความปรารถนาดีของหญิงเท่าไหลายฉะนั้นกำลังใจของท่านก็ต้องหวานไปเหมือนกับแห่และโอนคลุมคนที่หวังดีเข้าไวเพรานั้นว่าคนสองคนนี้พูดกันนี่หนึ่งบัวครีเป็นคนระศตรีที่ดีมากมีระเบียบประเพณีมากสมัยโน้นผู <c> ้ <oughs> หญิงเขาต้องเก็บตัว นักศึษาศักดิ์สิทธิ์สตรีผู้ชายฝ่ายผู้ชายก็ดีทำประโยชน์กับประเทศชาติมีชื่อเสียงโด่งดังมากในตอนไทยถึงกับเป็นพรยาและเจ้าพรยาจะเป็นอะไรก็ช่างนูกรักเวลานี้กระดูกของคนสองคนอยู่ที่ไหนไม่มีแล้วใช่ไหมโลกนี้เป็นนิจังหรือไม่น,นิจจังโลกรักเลย นึกถึงคนสองคนแล้วก็นึกถึงตัวของเราเองว่าสภาพของท่านเป็นยังไงสภาพของเราก็เป็นอย่างนั้นพ่อพูดไปถึงตอนไหนขอให้ลูกทั้งหลายโปรดเอาใจของลูกจอดจดจ่อไปตามเสียงใช้ทิพย์ุญคยานและมโนยิธิติดตามกระแสเสียงไปด้วย จิตจะได้มีความสุขเวลานี้พูดถึงขแผนกบบครีเราก็ใช้จิตดูว่าบคคขีอยู่ที่ไหนุนแผนอยู่ที่ไหนบคคขีเธอยือนยันว่าเธอเป็นลูกเทวดาแต่ว่ามีรัศมีกายวิมานสวยมากใหญ่มากกว่าเทวดาองค์อื่นรัศมีกา,กายก็สว่างมากเธอยอมรับว่าเธอเป็นพระอรียเจ้า ในฐานะที่เธอเป็นเทวดาแล้วศึกษาปฏิบัติต่อแต่ว่าพ่อคุณแผนจอมเจ้าชู้ได้ไปอยู่คุ้มไหนกันแน่เราไม่แน่นักเพาลูกทุกคนอาจิตติดตามไปตามไปแล้วเห็นแล้วก็ถอยหลังไปว่าคนสองคนเนี่ยเกิดชาติเดียวเท่านั้นแล้วเกิดมาแล้วหลายๆชาติ แต่ได้ชาติต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพัดพราเจากของนักของชอบใจความเกิดมันดีแล้วโลกเรายังจะเกิดกันต่อไปเลยปิยโตชายเติโสโกโปิยโตชายเติพยังท่างกล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักภัยอันตรายเกิดจากความรัก การจะตายครั้งหนึ่งเราจะตายพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายจะร้องพัดพ้าจากกันถ้าเราตัดกำลังใจไม่ได้เรายังสู้กับกิเลสอยู่มันก็เสียวใจสูเสียวจิตใจเสียวหวาดเสียวหรือว่าจิตใจสะดุง้งหรือว่ามีความเศร้าโศกเสียใจที่คนที่เป็นที่รักของที่เป็นที่รักจะต้องจากกันไป ถ้าเขาไม่จากเราเราก็จากเขาด้วยอำนาจของความตายคนแผนรบเพื่อไทยให้ทรงอยู่แต่เวลานี้พ่อชอมโตคุณแผนก็ไม่มีตัวเสียแล้วมาตอนนี้จุดนี้เรานั่งอยู่กับบคลี <c oughs> บัวคลี่ก็เป็นคนดีให้กำลังใจกับคุณแผนแม่ทัพใหญ่แต่เวลานี้บคลี่ ยาใจเจ้าประโยชน์ที่ไหนร่างกายของเจ้าไปหมกอยู่ที่ไหนเหลือแต่กระแสใจที่เรียกกันว่าจิตเนื้อทิศสมาในกายอา้าวเทวดาก็ร้องไห้เดี๋ยวลยเทวด,ดาร้องไห้เป็นเลจ๊ะเห็นโบครีเช็ดน้ำตาก็ายัางไงนึกถึงความหลังจะมีประโยชน์อะไร นึกถึงความหลังว่าชอเธอบอกว่านึกถึงความหลังที่พูดแางนี้รบกที่ร้องที่น้ําตาไหลมีน้ําตาสแสดงเหมือนมีน้ําตาแต่น้ําตาไม่มีอาหมือผ้าผ้า,ผาที่ไปแตะที่ตาทําเหมือนน้ําตาจะไหลม่ไดเกแต่ได้บอกว่าที่ทําอย่างนี้ไม่เด้ร้วงรห้เสียใจ ว่าเส้นด้ายความดีเมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่นะะสร้างความดีน้อยไปไม่เหมือนกับพวกพี่พี่น้องๆ้องที่นั่งอยู่ที่นี่เท่าว่าอย่างนั้นพี่พี่น้องน้องที่นั่งอยู่ที่นี่นนนนนนได้กำไรมากโอ้บอกเกลียททำไมจริงว่าอย่างนั้นเราเวลานี้เธอเป็นเทวดา น้นเธอก็เป็นพระอริยเจ้าพวกพี่พี่น้องน้องมาเสียทีเมื่อเธอมากเพราะว่าเธอจะก้าวเข้าไปสู่นิพพานได้โดยง่ายเพราะภารากิจของเทวดาไม่มี <c oughs> เธอยกมือไหว้ <c oughs> เห็นไม่ลูก <c oughs> ยกมือพนมมือบอกจริงนั้นจริงแต่ได้ความดีแท้ทำได้เหมือนพี่พี่น้องน้องที่นั่งนั่งอยู่ที่ที่น,นี่ปันนี้ก็ปปนิพพานแล้วอ,อ๋อย่างนั้นเลย เอาละเป็นอันว่าขอจบตอนนี้เถอะนะไม่เป็นไรหนือถ้าอยกงันก็ดูใจดูใจพี่ใจน้องที่ว่ากับใจของโบคลีนะ่เนี่ยเป็นยังไงจ้ะเธอชี้ให้ดูใจกระแสจิตที่ผู้มาทุกคนทุกคนรู้สึกว่าเวลานี้ใจสะอาดจากกิเลสมีความผ่องใสมาก นี่ะเธอก็ชี้ให้ดูใจของเธอน่ารักใจผ่องใสเป็นพิเศษว่ายัางไงสั่งพี่สั่งน้องไหมเดี๋ยวเทพหน้านี้มันจะหมดเกะกะละรานมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วสั่งพี่สั่งน้องหรือเปล่าจะขอเรือเลยเรืองนี้ไปสักหน่อยเราสั่งเลยสั่งว่าขอพี่บ้างน้องบ้างที่มานั่งอยู่ที่นี่ทุกคน ขอ้ตั้งใจบำเพ็ญอุสอย่าสนใจกับกายของเราและอย่าสนใจกับกายของบุคคลอื่นอย่าสนใจกับทรัพย์สินทั้งหลายให้มากเกินไปดูร่างกายของโบครีดูร่างกายของคนแผนที่เป็นในคนเดียวกันเวลานี้ร่างกายนั้นไม่มีความหมายส่วนที่มีความสําคัญก็คือใจขอให้ชำระใจให้สะอาดและจะมีความสุข ขอ,อเธอบอกต่อไปว่าทุกคนถ้าไม่ประมาทตายแล้วมีความสุขถึงที่สุดแต่ก็มีบางคนยังเลงลังเลอยู่จิตใจยังวนอยู่คอ้ตั้งอารมณ์ให้ตรงพระนิพพานนันพยายามทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉตประหารตัดสังโยนิสิบรายการให้ได้พระนิพพานจะมีความหมาย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมได้บอกไม่มีอะไรแล้วท่านนี้จะจบค่า,าว่างั้นก็หน้าเสียดายชีวิตเวลานั้นคิดน้อยไปถ้ามีโอกาสอย่างพี่ๆน้องๆทั้งหลายนี่โบครี่จะดีกว่านี้มากเอาขอขอบใจนะเพราะดีเทพหน้านี้นนหมดไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอะไรฟังหน่อยนะเพอะรู้เรื่องเก่าๆเ,เอาสําหรับหน้านี้แลลูกรับ ไม่ว่าพักกันไปชั่วโมงนี้ก็ถือเป็นชั่วโมงจบเวลามันจะสามโมงเย็นอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวจะได้ไปขอพักนิดหนึ่งพลิกเทปไปว่าคพลิกเทปหน้าใหม่